สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ นอนรอไปร้องเพลงครับ รอไปซาวเพลง ปะแกะ หน้าอาจจะเป็นรอยเยอะนะครับ เพราะว่าผมไปกดสิวมานะฮะ เมื่อเช้าน้องสาวไปพาไปกดสิวมา แต่ดีอยู่ที่คุณหมอไม่ดุนะครับ ผมเลยยานคุณหมอให้ไปสัน คือไปกดสิวมาแล้ว ตอนนี้ เป็นครีม เป็นครีมระดับ2แล้ว ใช้ครั้งก่อนระดับ1ระดับ1มันก็จะ คล้ายๆว่ามันจะดูดให้สิวขึ้นมา สิวที่เคยใช้ครีมพวกสเตียรอยด์ใช้ อะไรหลายๆอย่าง ที่เคยใช้มา เจนนี่พาไปครับ เจนนี่พาไป ศูนย์ผมแอบศูนย์อยู่ด้วยมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเอาไปดราม่านะครับ เอาไปดราม่าว่า ทำไมเจนนี่พาไปทำไมปายไม่พาไปนะครับ เอาไปดราม่านะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่มันไม่น่าเอามาคิดมากจริงๆสิวฮอร์โมน อย่าไปคิดครับไร้สาระมากนะฮะ ทำไมเจนนี่ถึงพาไป เพราะว่าเจนนี่มันไปทำหน้าเหมือนกัน แล้วมันไปทำหน้าอยู่กับหมอธิติกรด้วย และปายไม่ได้ทำหน้าอยู่หมอธิติกรไง แล้วปายก็ รับรถด้วย จริงๆจริงๆนุกว่าจะไม่อธิบายหรอกว่านุกไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้นกับเรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าหนามาคิดไหมครับ ไม่นุกไม่ได้คิดมากนะนุกแค่พูดขึ้นมาเฉย เจนนี่มาเดินมาบอกพี่นุกดราม่าอีกแล้ว น้องนุกกลัวน้องมันโดนมันบอกว่ามันกลัวมันโดนด่า อย่าไปซีเรียสครับทุกคนมันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าที่จะเอามาเก็บมาคิดมันเปลือง ฤทธิ์ความจำของพวกเรานะฮะ คนดราม่ามีน้อยมาก ปล่อยผ่านทุกคนปล่อยผ่านเนี่ยว่า ดูดิเป็นตุ้มเต็มหนาเลยนะ แต่ว่าก็เอาออกกูออกเยอะมากเลยเอาออกหมดแล้วซิว ตอนนี้เปลี่ยนครีมเป็นระดับ2ระดับ2แล้วระดับ2แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะรักษาหน้าให้ดีที่สุด ก่อนออกทัวร์จะได้ หล่อๆไปหาพี่ๆ FC ทุกคน ใช่มันเป็นเรื่องตลกไปแล้วครับอย่าไปซีเรียส คิดไปได้ยังไง ว่านุก ไปกับเจนนี่ แล้วก็จะ คิดไปว่ามีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กประมาณนี้เลยนี่ ถ้านุกมองว่ามันไร้สาระมากนะครับ FC พี่ FC อย่าไปเก็บมาคิดนะ ปล่อยผ่านไป ซุมื้อนี้ข่อยหัวใส่อะหัวใส่ดราม่าเพราะว่า ทุกดราม่าที่มันดราม่าขึ้นมา ทุกดราม่าที่เกิดเรื่องดราม่าขึ้นมา นุกไม่ได้ทำในจุดๆนั้น นุกก็ไม่จำเป็นต้องไป คิดแล้วก็ไปหนักใจอะไร นี่แหละ คือดราม่าทุกครั้งนุกไม่รู้นะส่วนมากจะมีปายมาบอกเฮ้ยนุกดราม่าอีกแล้วนะพี่สิงห์มาบอกเฮ้ยนุกมึงทำอะไรเนี่ยดราม่าอีกแล้ว แต่นุกไม่รู้ไงเพราะว่านุกไม่ได้ทำนุกก็จะมารู้เพราะปายบอกเพราะพี่สิงห์บอกนี่แหละ
มีหลายๆเจ้าที่ตามมาซื้อเพราะว่ารู้จักเรา
<laughs> อย่าไปคิดหลายครับ แมน โอ้มัน กดสิวเจ็บคักเอ้ยเอ้ยเจ็บคัก ครั้งหน้าหมอก็บอกว่าใช้ยาเดือนนี้ไปแล้ว เดือนหน้าหมอก็บอกว่าหมอจะให้มาทำอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่เป็นเลเซอร์ยิ่งหนาให้จุดด่างหนามันจางลงไหมครับ เตือนไว้อย่างสักอย่าง
ก็มองว่าจากร้านเป็นมาตำส้มตำเขาก่อน
เดี๋ยวจะตั้งใจมาหาหมอนะ จะได้รอๆไปหา PFC เวลาออกทัวร์
แล้วก็สั่งอย่างสองอย่างแล้วก็มองด้วยสายตาไม่อายนะเขาไม่ได้มาหาข้าวให้เรากิน
เป็นสิวอักเสบบางอันครับ แต่ว่าส่วนมากจะไม่เป็นสิวอักเสบครับ ส่วนมากจะเป็นสิวอุดตัน แต่งหน้าบ่อยด้วย
ทำอะไรให้เรา รู้สึกแย่ไม่ได้แล้วเพราะเรา เราต้องสู้แล้วเราต้องทำให้
<laughs> ครับ ปล่อยเขาไปเถอะ เราไม่ได้เราทำให้คนทั้งโลกรักเราไม่ได้หรอก นะ ขอแค่ทุกๆคนที่อยู่ในเนี่ย นุกเชื่อว่าคน 9,841 คนเนี่ย เชื่อว่าทุกคนเข้าใจแล้วก็
วิกฤตนี้ยังอยู่อีกนาน เพราะฉะนั้นนะครับที่เมือง
ทุกคนรักเราจริงๆ
จริงๆแล้วเนี่ย ประสบวิกฤตมาแล้ว แต่ตอนนี้นะครับเราต้องอยู่กับมันให้ได้ผมอยากให้กำลังใจกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
เจ็บมาก เจ็บมาก กดสิว พักแล้วพักอีกอะโอ้ยทรมาน ยิ่งเป็นอยู่หมองคิว กดหมองคิว กดหมองปาก แต่ปากกับข้างบ่ได้เป็น กดหมองแก้ม แต่ส่วนมากนุกเป็นอยู่หน้าผาก รู้ก็ว่าเป็นคนรักอีกมากมายใช่ เนี่ย คนรักเนี่ย10,000คนเนี่ย คนเข้ามาดูคนรักเราทั้งนั้น ส่วนคนที่ชอบดราม่าคนที่ชอบปั่นก็ มีไม่ถึง10คนหรอก นุกยังไม่ได้มีเวลาไปหาหมอเลยครับ คุณหมอหมอส้มแกทำเสร็จแล้ว นุกจัดฟันเป็นฟันใสนะ หมอส้มทำเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาไปเลยนะครับ
หนูเลิกทำหนูลงทุนแค่มือไป2-3 ล้าน
มันดีนะทุกคนที่ ขอบคุณที่ทุกคนยังอยู่กับนุกกับปายกับทุกคนตั้งแต่ที่ผ่านมาเรื่องหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นมา มันทำให้เรารู้นะว่าคนที่เหลืออยู่เขารักเราจริงๆแล้วก็ มันทำให้ นุกโดนดราม่าหลายๆอย่างโดนดราม่าหลายๆอย่างดราม่า
อะไรวะ
ถาโถมเข้ามา
ฮะ
มันทำให้รู้ว่า
ฮะ
เราแข็งแกร่งขึ้นว่ะ ชิวๆเลย
อะไรไปมาเลย
มันสบายอยู่แล้ว
เพราะทำไม
ใคร
ที่รักมั้ง
ผู้ใด
อีไป หาไป ไปหาผู้สาวไป
ว้าจับสุดจับผม
เข้าแล้ว ผู้สาวมาเอิ่นครับสาวไป สาวไปโป้ สวัสดีครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไปบีบสิวมานะครับเพราะว่า
เดี๋ยว แม่น
<laughs>
นอนตื่นมาข่อยไปครับนี่
มันก็นะ สิวมันหายากมันสิวเม็ดดำนะครับเป็นสิวก็เรียกว่าแต่ว่า
กูเลยไปนั่งขี่มัน
<laughs>
เอาห้องน้ำของบล็อก
ผมก็ขอโทษด้วยนะฮะที่ผมไปบีบใช่ผมไปบีบสิวเป็นที่บอกพี่
ที่ผมไปรอห้องน้ำ
FC นะครับเพราะว่าบางคน อยากดูหน้าที่มันมีสิวนะฮะก็ขอโทษด้วยอย่าเครียดนะฮะปล่อยผ่านนะครับทุกคนสิวมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
มันคนละเรื่อง เป็นบ้าดิ
<laughs> เอาจริงๆมันไม่ได้มีแค่หน้าหรอกมันอยู่ตูดมันก็มี
ก็เห็น
เปิดดูเปิดดู
ตูดเจ้าของนะ ตูดเจ้าของกับสิวดิ เห็นยายดิมันเนี่ย
คือถ้าจะดราม่าจริงๆนะต้องดราม่าเรื่องบีบสิวอยู่ตูดนะครับ
เจ้าก็บอกไปไหนต่อมึงรู้มันเศร้าไหมไอ้
มันเป็นทุกคนนั่นแหละผู้ชายอ่ะสิว
เฮ้ยข่อยบ่เป็นเด้อ
อีไป
สิวอยู่โตกับสิวอยู่นั่นอยู่ด่าข่อยบ่เป็นสิวเด้อ
ไม่ใช่นี่อีไปว่าเออ
แม่น
นะฮะ ต้อง
จะต้องลงไปเบิดได้นี่
ทำใจสิวมันเกิดขึ้นได้ทุกที่แหละ
เข้าจะได้แสดงละคร
นะครับ
รอเลี้ยงกันว่ารอห้องน้ำด้วยห้องขี่มัน
ห้องน้ำบ่ล็อกเนาะเปิดเข้าไปคนก็นั่งขี่อยู่รูอยู่ จากแรก ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับสำหรับที่เกี่ยวกับเรื่องสิว
น้ำมาเรื่องที่บ่ได้ว่าจะ
เอากันน่ะ ไม่รู้ เขาก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละไปก็ไปกันได้คือเก่าหันละ นะครับ
ไม่เหมือนมันมีดราม่า
เนาะ
มันไม่มีดราม่าว่า
ก็ต้องจีสร้างให้นี่ก็ต้องจีตื้มให้
นี่ไงฮะ นุก
ดิ
ทำไมต้องเป็นเจนนี่พาไป
อืม
ทำไมต้องไม่ใช่ปายไง เป็นบ้าสิเขา
มี เจ้ามาน้ำข่อยมาหันจะข่อยว่าอยู่บ่ด่ามา
มาเย็ด เอ๊ะไปสิว เอ้ยว่ะ
มันที่สิบ่ด่ามา
โอ้ย
อย่าไปเสียเด้อเจ้าเป็นคือข่อยเด้อ
จะด่ามาเดี๋ยวจาก เวียดจากโว้
เอ้า
พี่ปายมานะครับไปซาว เป็นสิว
เดี๋ยวเปล่าข่อยล้างหน้าก่อนให้
นี่
แป๊บนึง
ก็สวัสดี 11,000 นั้นโอ้คนเมืองไรหรอวะเพิ่งจะวีกอะ <laughs> เขาเมืองไรแท้ผมไอ้เนี่ยทุกคน ไก่เขาไปน้ำผู้อื่นแน่ทุกคน เนาะ
หาใส่ใจ
บ่รู้ที่ว่าเจนนี่เป็นแฟนแจ็คกี้ณัฐวุฒิ
มันก็จะเป็นแฟนหลายคนเลย ฮะ
แจ็คกี้ณัฐวุฒิมักเจนนี่เด้พี่น้อง
หาเลี้ยงเต็มไม่ค่อยละ
เอาแต่ว่ามันก็มากันโดนเลย
แม่นมากระโดดแล้วสิไปว่าอีหยัง
มาก็ไปอีก
ที่ผู้บ่าวเขาอะ
บ้ายังไงกับเธอ
แก๊ปเอ็นไอ้แก๊ปขี่แม่งเหม็นว่ะ
ตอนนั้นต้องเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
ท่านได้ส้มเหม็นอยู่
พี่แม่แฟนเขานั่งอยู่นี่สิไปว่าอีหยัง
ก็ผู้สาวอะ
นะครับ
เจ้าหาอย่างไร
ตบเลยเหรอครับวันนี้ไม่ใส่สมศรีไม่กล้าตบใครหรอก แหมแกก็เลยเดี๋ยวโอ้ยนายเด้สกอง
แก หายไก่เลย กินขี่แก๊ปไหม ไอ้แก๊ป เจ้าขี่แม่งไงวะ
ไม่ยีเมียนปวด
เมียผู้สาวถ่ายดิ
เอา หลังนะ
ว้าวว้าวตูดทุกคนเห็นสิวไหมว้าว
จังเลยลีจังเลยลี
เอ้ยห้องน้ำล็อก
ว้าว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 
ห้องน้ำล็อกว่าอะไรเนี่ย
ดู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 เจ๊ ว้าว คุ้มแล้วโอ้ยกูมึงคือว่ากูได้ดูโอ้น้องนุ๊กโดนแล้วกูคุ้มมาก
เอ้ย บ่เบิ่งแล้วอะไรมื้อแลง
โอ้ยคุ้ม โอ้ยคุ้มมาก มันรู้สึกยังไงเวลาเห็นหัวนมผู้ชายมันรู้สึกฟินเหรอทุกคน โอ้ ตายโอ้โหบางคนช็อกไปแล้วนะฮะ เป็นคนแพ้หัวนมเหรอ เป็นคนแพ้หัวนมผู้ชายเหรอทุกคน เห็นแล้วแบบว่าอารมณ์แบบว่าน้อยช็อกอย่างเงี้ย ไมเกรนขึ้นแบบว่าจะวูบอย่างเงี้ยเหรอบอกความรู้สึกหน่อยมันเป็นยังไงทุกคน เห็นหัวนมแล้วโอ้ อย่างนี้เหรอ มันเป็นยังไง มีแต่คนมาว้าวท่านโอ้โห ฟินตัวขาวๆ โอ้ยคนเธอกันมาอยู่น้ำกันเนาะ FC บ้านสิงกันเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น มันเป็นยังไงความรู้สึก ฉันอัดประทันพะโอ้มีอัดไปเรื่อง TikTok เฮ้ย <laughs> นะครับก็วันนี้ก็เป็นงานของแม่ลุงนะครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่นะครับ ก็จะไป ลงไปซาวแล้วนะครับ นี่ก็ 5 โมงเย็นแล้ว ไม่คิดอะไรเลยโอ้เข้าใจครับเข้าใจทุกคน หายใจไม่ค่อยออกเด้ มันแค่ก็ปากแดงเนี่ย นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน แก๊ปมารอแฟนเหรอคะรอแฟนที่ไหนนะฮะ แฟนอยู่ไหนแฟนไม่แฟนไหน อยากเบิ่งของเจ้าไอ้แก้วสิมาเบิ่งอย่างผมมีแต่ขี้โผครับพี่น้องบ่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยช่วงนี้นะครับมีเฮ็ดแต่งานนะครับ จะไปจักเกียร์ ป๊ายปาย โอริโอ้ก็ไปออกมอไซค์ใหม่นะครับวันนี้นะครับผมบอกแล้ว ออกรถยนต์มามันจะได้ออกมอไซค์อีกนะครับการสัญจรไปมา การคมนาคมมันง่ายนะครับขี่มอไซค์รถก็ไม่ติดลมเย็นสบายนะฮะ ไปก็ไปออกมอไซค์มาฮะ เห็นผมขี่แล้วเท่ไง ขี้คุยกับ <laughs> คือว่า เห็นจัปเปอร์ขี่แล้วแบบมันเท่ไง ขี่มอไซค์โคตรเท่อะ แล้วไปก็ไปออกมอไซค์เลียนแบบแกปเปอร์ไง โอ้โหนะฮะ คือขี่แล้วเท่แบบมาดแมน <laughs> ออกเวสป้านะครับ รถอีหน่อยอีเตาแกละ
เจ้าเศร้าหรอไอ้แก
ดักซิว
ฮะ
ดักซิวนะ เช้าแล้วเอาเมื่อนั้นศูนย์ไรเอาไม่พลาดตะขูดเอา
ว่าเป็นด่าสิว มันเป็นจริงๆนี่
ฮะ
คนมันเป็นสิวอีด่าคือติ
เป็นตัว
คือเปลี่ยนมาข่อยคือเปลี่ยนมา
ไปให้หมอบีบออกเมื่อนั้นแตกให้ตาหมอ
อันบีบแตกคนว่าเป็นฟรีดิ
บอกว่าสิว
เพิ่นหรือเปล่าเพิ่นขึ้นหรือเปล่า
หัวดำ
ข่อยหมายถึง
หมอว่าโอ้โห ถือว่ามีบุญมากได้บีบสิวอยู่ตูดแกปเปอร์ไว้ท่าน
โอ้
เพิ่นคือสิภูมิใจไปคุณหมอไหม
โอ้ยอยากให้หมอมาดมขี้มากันเด้
<laughs> คุณหมออยู่ที่นี้เพิ่นก็สิภูมิใจ ได้บีบสิวอยู่ตูดให้แกปเปอร์ไว้ท่านโอ้โห รู้สึกดีมาก ขนาดคนตูดแกปเปอร์นั่นเนี่ย เขา คุณหมอเขาฟินเขาว่าเป็น FC แกปเปอร์แล้วเขาได้บีบให้เขาได้จับตูด
โอ้อันคลินิกน้ำข่อยบ่มันว่า
แม่น
แม่งคลินิกข่อยเวียดนามบ่ ผู้นี้แท้ว่าบีบด่าแกว่าบีบด่าข่อยบ่นี่
ว่า มันต่อกันดิ นะครับก็ ผมก็ทำผิดมาตลอดผมเอาไม้บรรทัดขูดมาตลอดนะครับ
แม่
ตั้งแต่ ปี2 ปีที่แล้วที่เขามาอยู่ค่ายผมไม่รู้จักวิธีรักษาตูดไงผมก็เลยไม้บรรทัดขูดนะฮะขูดมันก็จิปรูดปรูด
โอตะเขียว
แต่พอเริ่มมีเงินสักก้อนผมก็เลยเริ่มไปให้หมอบีบให้นะครับมันฟินนะทุกคนเวลามันแตกปุ๊ปิปุ๊ปิอย่างเงี้ย มันฟินนะ ลองไปบีบสิวให้ตูดบีบให้ใครก็ได้นะมันจะฟินมากมันจะ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอย่างเงี้ย
โอ้ยตะเขียอะไร
มันมีแห้งเข้าใจปะ
มันมาตั้งขูด
จะวางเลย
ด่ามัน
มีแห้ง ผมว่าทุกคนก็เคยเป็นนะครับมันเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนตูด หน้าผมไม่ขึ้นนะมันขึ้นแต่หยุดตูดทุกคนจะดูไหม
นี่
อะไรกันเขาเนี่ยโอ้ยเขาจริงๆ
เอาแมวซอยบีบแมว
ไม่ใช่ยังไง
ฮะ ไอ้น้องด้วยวะ
เดี๋ยวนะ
ไอ้น้องวะ
อะไร นี่กำลังขี่ลงไปแล้ว โอเคโอเค
คอยสิบ่ไป เอาเบิ่งสนิทกับมีแห้งเอาสู้ไปเบิ่งแล้วเอาเบิ่งมันละคัก เอานี่
อุ้ยไม่ดูไลฟ์แล้ว
ตีเป็นเลขแล้วแม่นั่นเท่าไหร่ หันเขียนออกมาทางเดียวกันเห็นบ่ เขียนซ้ายขวากันหนึ่งหนึ่งกันนี่เรื่องนี่ด้วยเหรอตีเป็นเลขเลยครับทุกคนนี่4 1 4แล้วตีเอาสิ แกก็แปลไปท่าด้วย เอาตีเป็นเลขนะครับทุกคนพร้อมนะ
ถือปฏิงวดนี่ถืออีหลีเนาะ
เอาแล้วที่ตีแล้วเอา ได้ไหมครับได้กี่ตัวนะฮะตีเป็นเลขนะทุกคนเมื่อกี้
ถืออีหลีได้
ถืออีดีก็จะคักเนาะ
ว่าไอ้ห้องสบายเลยห้อง
นิ้ว5 นิ้ว อย่างนี้เนาะ
ต้องทาครีมนะครับทุกคนเพราะว่า หมอบอกว่าก่อนที่จะให้พี่เขาแต่งหน้าต้องทาครีมตัวเองก่อน
คือ บอกถึงลักษณะนิสัยใจคอของ FC บ้านสิงห์มากตอนแรกคนดู10,000พอซาวไปถอดเสื้อผ้าคนดูตอนนี้ 12,000 ขึ้นอีก 2,000 ก็คงไม่ต้องบอกนะว่าเป็นคนยังไง
อ๋อ เป็นคนอารมณ์ดี
ไม่
ปากกาบอก
บอกไปทัวเด้อไม่ไรซื้อใครอะ
<laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นคนยังไง
ไปคือขอประตูแห้งเลยมันคิดว่าเขาอยู่กับไผ ฮะมันขอมาแค่นั้นเดียวหัน
ว่าเป็นแจงแกมแจมยิ่ง
มีกำลังใจทำการบ้านแล้วค่ะได้ดูนมหัวนมพี่นุก น้องเอาหัวนมเป็นที่ตั้งเหรอในการเรียน <laughs> โอ้คนนี้เป็นนักเรียนก็ต้องเอาการอ่านหนังสือการท่องเลขการสอบสิเป็นที่ตั้งอ่ะการตั้งใจเรียนตั้งใจอะไรสิ
เออ
เอาหนูเอาหัวนมพี่นุกเป็นที่ตั้งค่ะ โอ้ นะครับ เป็นคนดีเข้าใจครับไม่พูดหรอก <laughs> เข้าใจอะไรเรารู้เบื้องหลังเบื้องลึกของกันและกัน นะครับ ถ้าพูดว่าจะเปิดไปนอนอยู่ใต้เตียง FC ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมรู้หมดแหละว่าคน แต่ละคนเป็นคนยังไง นะครับ
ไปห้อง
พวกคุณคือกำลังใจในการกักตัวของพี่นะครับอ๋อ พี่โดนจับเรื่องอะไรครับ โอ้กักตัวโควิดอ๋อนึกว่าโดนจับเล่นไพ่ไปยักษ์สัตว์ดอก
เรื่องมันรู้สึก
ไปแล้วนะครับทุกคนโอเค
อ่ะ ครับทุกคนนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปแต่งหน้าแล้วก็ไปซาเพลงก่อนแล้วก็ไปแต่งหน้าแล้วก็เตรียมที่จะเล่นละครนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มตอนนี้ ก็
เรือไม่ใช่ไหม
รอดูนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรนะครับ ห้ามพลาดนะครับต้องรีบซื้อเลยรีบซื้อเลยนะครับพวกเราพร้อมแล้วศิลปินเยอะมากมีพี่สิงโตนำโชคมาแล้วก็มี เขาชื่อว่าคุณแบงค์ใช่ไหมคุณแบงค์คุณแบงค์โอป้าโอป้านะครับผมแล้วก็อีกคนนึงคือคุณอะไรผมจำไม่ได้นะครับ
แจ็ค
คุณแจ็คใช่ไหม
แจ็คกี้
คุณแบงค์ <laughs> เจอกันครับผม